ดีครับ BTOB ครับ
Again again please ตะกี้เอา again again
셋, 넷.
BTOB สวัสดีครับ BTOB ครับ
สวัสดีครับผม창섭ครับ Student in BTOB. Thank you.
อ่า Thank you thank you อ่า
안녕하세요. BTOB 민혁입니다. 네, 팀에서 랩을 맡고 있습니다. 잘 부탁드립니다. Nice to meet you.
เรื่องแรปของ BTOB นะครับ
อ่า
อ๋อ คนนี้ร้องแรปคนนี้แรป
มีแรปนะฮะแรปนะฮะอ่าเชิญครับ
สวัสดีครับ 은광ครับ 어, 팀에서 메인 보컬과 리더를 맡고 있습니다.
ครับอึนกวางนะครับเป็นเอ่อหัวหน้าวงนะครับ แล้วก็เป็นนักร้องหลักของวงนี้นะครับ
อ๋อ อึนกวาง
อึนกวาง
네, 은광.
อึนกวางอ่าถัดมาฮะ
สวัสดีครับ현식ครับ 네, 저는 팀에서 보컬을 맡고 있습니다.
ชื่อฮันชิกนะครับดูแลเอ่อรับผิดชอบในการร้องของวงนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อีกทีชื่ออะไรนะฮะ
현식.
ฮันชิก
아,
สวัสดีครับ승현ครับ
สั้นไหมแม่
아, 아, 영어를 맡고 있습니다. 영어.
ดูแลเรื่องภาษาอังกฤษครับของวงนี้นะครับ
อ่ะถัดไปฮะ
สวัสดีครับ 안녕하세요. 비투비의 정일훈입니다. 네, 팀에서 랩을 맡고 있습니다.
ชองอิลฮุนนะครับดูแลเรื่องแรปของวงนี้ครับ
อ๋อแรป
แรปสองคนแล้วนะฮะแรปสองคนแล้วนะฮะแล้วโน่นนะฮะ
สวัสดีครับ선택ครับ
저는 팀에서 막내와 보컬을 맡고 있습니다. 감사합니다.
ชื่อเป็นคนสุดท้องของวงนี้นะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องการร้องของวงนี้ครับ
อ๋อเป็นสุดท้องของวงนี้
ค่ะ
นี่อายุต่ำกว่า ยี่สิบหมดเลยใช่ไหม
지금 다 스무 살 안 됐죠?
어? 아닙니다.
팀에서는 저만 지금 열아홉 살이고 다 스무 살 넘었거든요.
ในทีมนี้นะมีแค่ตัวเขาคนเดียวที่แค่ สิบเก้า ครับที่เหลือเกิน ยี่สิบ หมดแล้วนะครับ
โอ้หน้าเด็กหน้าเด็กบอก
ทำไมหน้าเด็กอย่างนี้ถามมาสิ
아.
นี่เมื่อคืนนี้ฝึกมาอย่างเดียวเลยใช่ไหมว่าขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยเป็นครั้งแรกที่จะจัด fan meeting ที่เมืองไทย
아, 아니. 두 번째.
นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ
อ๋อครั้งที่สองครั้งนี้จะจัดพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
그 행사는 내일 진행합니다.
네.
ใช่ครับ
อ่ะใครอยากได้บัตรผมมีอยู่สิบใบอ่ะ
ใช่เดี๋ยวจะแจกคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอตอบคำถามก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นยังไงมาเมืองไทยต้องสองสามทีเป็นยังไงบ้าง
태국에 방문한 지 두 번째, 세 번째 되는데 어떻습니까?
어, 일단 지난번에 팬미팅 때 너무 정말 큰 감동을 받았기 때문에 저희가 굉장히 빨리 오기를 기다렸어요. 근데 이렇게 기회가 돼서 다시 오게 돼서 정말 기쁘고 내일 정말 멋진 무대를 보여드리도록 하겠습니다.
ตอนแฟนมิทติ้งครั้งที่แล้วนะครับเมื่อไม่นานนี้เหมือนกันแต่เขาที่มาเขาได้รับความประทับใจอย่างมากจากแฟนๆชาวไทยนะครับก็เลยอยากจะรีบกลับมาแล้วก็ได้มีโอกาสอันดีที่สามารถกลับมาได้เร็วขึ้นนะครับก็เลยคาดหวังแล้วก็เตรียมอะไรสิ่งหลายอย่างเพื่อสำหรับแฟนในวันพรุ่งนี้ให้ทุกคนเตรียมเตรียมไว้ทุกคนให้ทุกคนนะครับ
โอ้เตรียมพิเศษมาเลยพรุ่งนี้
뭐 특별히 준비한 거 있습니까? 네, 팬미팅에 대해서.
어, 비밀이지만 저희가 어, 태국 노래를 준비했습니다.
จริงๆเป็นความลับนะครับแต่ว่าก็
นิดนึง
เกริ่นเกริ่นนิดนึงแล้วกันว่าเขาก็เตรียมเพลงไทยมาให้แฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับ
อ๋อ
เพลงไทยครับเพลงไทย
แล้วก็เต้นด้วย
ก็เขาเป็นวงเต้น
네.
ผมเดาเลย ผมเดา
เพลงอะไรคะ
ผมเดานะ
오!
เดาเดาแน่นอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันต้องใกล้เคียงกับแน่นอกแน่
นะนะใช่ไหม
ไม่ใช่
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
หรืออะไร
อย่างนี้ปะอย่างนี้ปะอย่างนี้ปะ
เออ หรืออะไร หรือยังไง
아, 네.
นะฮะลองดูสักนิดนึงไหมฮะว้าว ขยับหางนิดนึง ขยับหางนิดนึง
뭐 어떤 거요?
ดนตรีมา
이거 조금
ขอใจ
อ๋อขอใจเลย
왼쪽 왼쪽부터요? 아, 왼쪽.
เอาแน่นอก
เห็นไหมฮะ
เห็นไหมพี่ยุทธเดาถูกเกาหลีตัวจริง
คือพอละ เดี๋ยวแฟนมิทติ้งเขาจะน้อยใจ
เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
ในงานที่จัดเต็มใช่ไหม
네. 네. 네, 물론입니다.
โอ้โห นี่เป็นไง เป็นไงฮะเขารู้ความหมายไหมว่าอะไรยังไง
혹시 태국 노래 준비하셨는데 혹시 의미를 아세요? 태국 노래 가사에 대해서 의미를 아, 아시고 계시는지. ครับทราบอยู่ครับ
ทราบเลยไหมฮะว่ามันมีอะไรอยู่ในหัวใจแล้วมันแน่นอยากจะระบายออกมา จะได้กินเต็มที่
제목이 내 옥이 가슴이 막막하다.
음.
하다.
아, 네.
ไอ้เดี๋ยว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 นั่นไงโอ้โหครับแล้วมาถึงเมืองไทยมาแฟนมิทติ้งครั้งที่สองแล้วต้องพูดภาษาไทยได้มากกว่าคำว่าขอบคุณครับนะ
지금 태국, 태국의 팬미팅 방문은 두 번째인데 그러면 태국말 좀 많이 늘어겠습니다.
음.
늘어겠는데 혹시 뭐 태국말 간단하게
ใช่ไหมฮะ
아, 네.
อ้าวน้องใหม่ไม่ต้องส่งไม้อ้าวคุณอะไร
제 막내부터 하겠습니다.
รักนะจุ๊บจุ๊บ
นะ
คิดถึงผมไหมครับ
คิดถึงผมไหมครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บคิดถึงผมไหมครับ พูดก่อนได้เปรียบฮะทีหลังก็จะเหลือคำน้อยลงนะฮะเอาต่อมาฮะ
รักปุ๊บปุ๊บ
รักปุดปุดรักปุดปุด
รักฟุดฟุด
ฮะ
รักฟุดฟุด
รักพุดพุด
ปุดปุด
อ๋อรักพุดพุดรักพุดพุดอ้าวถัดมา
รักฟุดฟุด
ฝันดีค่ะ
ฝันดีครับ
ฝันดีค่ะ
ใช่เหรออีกโอเค
ฝันดีครับ
ฝันดี
ได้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 
โอ้โหแฟนๆได้ฟังคำนี้หลับเลยอ้าวถัดมา
เซว
แซ่บเวอร์
อ๋อแซ่บเวอร์
เซว
ตะกี้ฟังเป็นเสเวอร์อีกทีอีกที
เซว
แซ่บเวอร์
พูดชัดๆแซ่บเวอร์
เซว
นะ
แซ่บ
อีกทีแซ่บเวอร์
เซว
อ่าอ่าหัวหน้าวงฮะ
แต่งงานกันไหม
แต่งงาน
แต่งงานกันไหมอันนี้
หมวยแทบจะพุ่งเข้าไปเลยนะแต่งงานกันไหมเอาละฮะโอ้โหอ่ะ
ลองโอเค
ฮะ
ลองโอเค
อะไรโอเคป่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องไม่โอเค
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 อ๋อน้องไม่
ให้เขาพูดตามผม
엠씨분 따라하세요. 다시 한 번 더.
น้องไม่โอเค
น้องไม่โอเค
อ่าน้องไม่โอเค
น้องไม่โอเค
อ่าโอเคพัน
ฉันนั่งยิ้มลำปางหัวเราะลำปางสกินกับทุกครั้งที่ผ่านมา
เขาจะมาคุณร้องเป็นเพลงเลย ร้องเป็นเพลงเลย โอ้โห เยี่ยมมาก แต่เขาร้องว่าอะไรตะเกียบ
ฉันนั้นอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ
Again, again.
Again, please.
Five, six. ฉันนั่งยิ้มลำปางหัวเราะลำปางสกินกับทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นและจริงความความฝัน
เดินขึ้นมาลืมตา
โอเค
เก่งมากเก่งมาก
เพลงอะไรน้องที่ฟังแต่ว่าจะไปลำปาง
ไม่ใช่ ฉันนั้นยิ้มลำพังหัวเราะลำพัง
ร้องสิร้องร้องอย่างไหนลองสิ
ให้เขาร้องอะดี
ไม่น้องตะกี้ท่านผู้ชมจะได้รู้
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะ
เอาสำเนียงไทยไม่เอาสำเนียงเกาหลี
สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา right?
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆไหมคือนอกเหนือจากแฟนที่เป็นแฟนอยู่แล้วสำหรับคนดูทั่วไปซึ่งอาจจะไม่ค่อยไม่อาอาจจะไม่ได้รู้จัก BTOB มาโดยตรง จุดเด่นของวงนี้คืออะไร
지금 이제 팬들에게
네.
원래 팬 말고 이제 또
네.
더 많은 팬들을 위해서 이제 비투비의 장점이 무엇인지 또 자 이렇게 비투비에 소개하고 싶은 점,
네. 음, 네.
장점을 좀
네.
하겠습니다.
네. 일단 뭐 일곱 명 전부 다 잘생겼고
ก่อนอื่นนะครับทั้งเจ็ดคนนะครับหน้าตาดีทุกคนนะครับแล้วก็มีเสน่ห์ทุกคน
<laughs> <laughs> 네, 그리고 무엇보다 음악을 되게 많이 사랑하는 친구들이 다 모여서
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
되게 음악적으 로 많은 모습 되게 보여드리고 싶 습니다.
ทุกคนรักเสียงเพลงรักเสียงดนตรีนะครับก็เลยเป็นคนที่รักดนตรีทุกคนมารวมตัวกันนะครับ
음.
หน้าตาดีทุกคนรักเสียงเพลงรักเสียงดนตรีแล้วก็มารวมตัวกันผมเติมให้อีกข้อปากหวานด้วย
ค่ะ ค่ะ
하나 더 추가하겠습니다.
네.
말이 되게 달콤합습니다.
아, 땡,땡 낙한 말?
เพราะเมื่อกี้บอกว่าผมเนี่ยรุ่นเดียวกัน
아까 전에 친구라고 말했잖아요.
네 네 네.
오 프닝 에 전에. 그래서
<laughs>
พูดจริงหรือเปล่า
말해줍니다.
아.